อันนี้เป็น part สุดท้ายนะคุณฝนไม่ว่างแล้วนะครับ ก็จะมาสรุปของ Mega Box Infinity Rebirth นะครับ ก็จะได้อะไรไปดูกันเลยครับ เอาล่ะ ก็ได้เป็น Silverthorn Assistant Sena นะครับ1ใบก็เป็น Nightmare Door Carol 1ใบ เป็น Silverthorn Dragon Press Venus Lucia 3ใบ เป็นแบบ Triple Rare 2ใบ แล้วก็เป็น SP 1นะครับ SP มันจะมีความสวยมากกว่า Triple Rare นิดหนึ่งนะ แต่จริงๆตามหลักการผมคิดว่า SP เอ้ยอัดแบบ rare 3ครั้งน่าสวยกว่านะ ไอ้บล็อก14สวยกว่านะจริงๆอ่ะ ต่อไปก็จะเป็นเมกาโคโลนีนะครับอันนี้ได้แค่5ใบเอง เป็นเพลมูน5ใบ เมกาโคโลนีนะครับ ก็จะได้เป็น Quintet War Machining Ladybug นะครับ อันนี้เป็น Machining Class 2ใบ ได้เป็น Machining Dead Soldier 2ใบ แล้วก็ได้เป็นเบรกไลท์ เป็นอสูรไร้ไพ่โซโคมาสทูธนะครับ เป็นแบบ Triple R นะครับ แล้วก็ได้อันนี้ครับ Machining Spark Horn Kilus นะครับ ได้แบบ Triple R 1ใบ แล้วก็ได้แบบ SP 1ใบครับ ต่อไปเป็น Aquaforce นะครับ ลืมบอกไปว่า Spike Butter เอ้ย ไม่ใช่ผู้ผลิต เมกาโคโลนีเนี่ย ได้มา7ใบนะครับ ต่อเป็น Aquaforce นะครับ ได้นักเรียนนายพลเรือแห่งพายุสีน้ำเงิน มาคิออส 2ใบ ได้เป็น Quintet War 1ใบ ได้เป็นเจ้าหญิงนักสู้แห่งพายุสีน้ำเงิน คริสตาอลิซาเบธ 2ใบ ได้เป็นนายพลเรือแห่งพายุสีน้ำเงิน เคียออสเรียสมั้งครับ ได้มาใบเดียว เมอรินฟอร์ดดราก้อนได้มา1ใบ ต่อไปก็จะเป็นมังกรโลกันพายุสีน้ำเงินเมลสตอมรีเวิร์สซึ่งเป็นแบบโคตรโหดอะแบบได้บึ้มกับได้คีนี่มันคือมันอะไรโหดมากเลยนะ ก็ skill ของมันบอกว่าเขา1 rest rear guard เลือก rest rear guard ของคุณ1ใบแล้วล็อก unit นั้น เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าเป็นโจมตีครั้งที่4หรือมากกว่าใน turn นั้น สามารถจ่าย cost จนจบการต่อสู้แล้วก็ได้รับ 5,001 cri และได้ความสามารถเมื่อ unit นี้โจมตีคู่ต่อสู้ถ้าโจมตีไม่ฮิตจั่วการ์ด1ใบ แล้วก็เลือก retire การ์ดของคู่แข่ง1ใบ แล้วก็ Cross Ride มังกรพายุเสียเงิน Maelstrom นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่โหดร้ายมากอะคือมันเก่งเกินไปปะวะ
อันนี้เป็นของ เรายาวๆมันจะ
Clan ต่อไปจะเป็นนี่ครับ คาเงโร่ซึ่งรู้ว่าคนที่ใช้คือใครนะ ซึ่งใช้แบบโหดมากเถื่อน ได้ลิซ่าโซเจอร์ฟาโก้3ใบครับ ได้ควินเต็ดวอล2ใบ นี่ เท่มาก ได้ดากอนิกเบิร์นเอาท์2ใบ ได้ดานิกโอเวอร์ลอดร่างเบรกไลท์2ใบ แบบธรรมดานะครับ แล้วก็ได้ดานิกโอเวอร์ลอดเดอะรีเบิร์ 2ใบ ซึ่ง skill มันเด็ดมากครับ The Rebirth ก็คือล็อกการ์ด5ใบโจมตีนะครับ เมื่อ unit นี้โจมตี นะครับ เอ้ย ล็อกการ์ด5ใบเขา1ล็อกการ์ด5ใบบวก10,000แล้วก็ เมื่อตัวนี้โจมตีเนี่ย โจมตียังไงก็ได้ฮิตไม่ฮิตอ่ะ ก็ทิ้ง2ใบแล้วก็ stand 1ครั้งนะครับ stand ขึ้นมาอีก1ครั้งยุนใช้ได้ครั้งเดียวต่อ turn นะครับ แล้วก็ Cross Ride ดานิกโอเวอร์ลอดครับ <coughs> ขอโทษนะไม่สบายอยู่ เอาล่ะก็นะครับ ต่อไปจะเป็นลิงโจ๊กเกอร์ ก็เป็น Star Vader เวอร์ไลดากอน2ใบ อันนี้เป็นลิงนะ ส่วนอันนี้ได้11ใบครับผม อันนี้เป็น Star Vader แห่งการห่วงห้าม ลูบิเดียน อันนี้เป็น Star Vader Rune Magician นะครับ นี่ Rune Magician ได้2ใบ อันนี้เป็น Star Vader Magnet Oslo ได้มาอีก2ใบ ก็ถือว่าโอเคครับ Star Vader Force Dash Dragon อีก2ใบ ได้ Star Vader Fist Ray Dragon อีก2ใบ ได้ Star Vader Reverse Castle อีก3ใบ นะครับ3ใบเลยทีเดียว แบบ RR 2 แล้วก็แบบ SP 1 นะครับ ซึ่ง skill ของตัวนี้บอกว่า เมื่อ unit Reverse ในชื่อ การ์ดเข้าสู่ช่อง rear guard เลือกล็อก1ใบของคู่แข่ง และ unit นี้ได้รับ 5,000 ความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละครั้ง นะครับ ซึ่งโหดครับ ถามว่าโหดไหม โหดมาก ก็มันได้ล็อกแล้วก็ได้บวก 5,000 อ่ะ ซึ่งสายนี้ support reverse อยู่แล้วเนาะ ก็ถือว่าโหดครับ โหดมาก ต่อไปเป็น Just Bow Reverse ได้1ใบเป็นของ Shadow Paladin ตัวเริ่มตัวใหม่ ต่อไปก็ได้เป็น Sword Blade ปีทมินนะครับ2ใบ ได้เป็น Quintet War 2ใบ ได้เป็น Revenger เจ้ามายา มาน่า2ใบ ได้เป็น Revenger Bus Master 2ใบตัวนี้ช่วยเร่งจั่วดีมาก ตัวนี้หงายแดมนะครับ เป็น Curse Lancer นะครับ ไม่ติดชื่อ Revenger แต่หงาย damage ก็ดีครับ แม่มดเขี้ยวแหลม โฟโดล่า ตัวนี้เก่ง ตัวนี้เก่ง ต่อไปก็ได้เป็น Revenger Death Post Raid Dragon นะครับ ได้เป็น Revenger Dark Ruler Phantom นะครับ เป็น Cross Light Modest Phantom Revenger นะครับ ก็ถือว่าตัวนี้เก่งมากครับ เอฟเฟกของ Shadow Paladin ผมจะบอก2ตัวนะว่ามันมี2ตัวหลักๆนะครับ ก็ มันก็จะมี2ตัวหลักๆแหละ โหดด้วยนะครับ เป็น เนี่ยตัวแรกบอก ของ Desperate Dragon ก่อนเลยกันเป็นเขา1เลือกการ์ดคำว่าที่มีคำว่า Revenger นะครับ เมื่อนี้โจมตี vanguard สามารถ เอ้ยพูดผิดขออภัยครับ Counter Blast 1ใบ การ์ดมีที่มีคำว่า Revenger นะครับ เมื่อนี้โจมตี vanguard ถ้าจำนวน rear guard ของคุณมีมากกว่าคู่แข่ง สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่าย unit นี้ได้รับ 5,000 กับ1 critical ครับผม ก็โหดอยู่นะ ก็ตี2คีทุก turn ได้ ก็ตีได้5 turn เลย หรือว่าน้อยกว่านั้นนะครับ ก็โหดครับ โหดโหดโหด มันเมื่อตัวโจมตีด้วยไงก็เราตีเอาตัวหนึ่งตีไปก่อนก็ได้แล้วค่อยใช้ก็ได้ ต่อไปมาถึงทีเด็ดของเรานะครับ เป็น Dark Ruler นะครับ ซึ่ง skill ก็คือ Counter Blast 1ใบ ต้องติดชื่อ Revenger เลือกการ์ดของคุณ2ใบ unit นี้ได้รับ 10,000 จนจบ turn และถ้าจำนวน การ์ดในคู่แข่งใน damage zone เนี่ยมี4หรือน้อยกว่า สามารถเลือก vanguard ของคู่แข่ง1ใบสร้างความเสียหายให้คู่แข่ง1 damage แล้วก็ call ride มอเดส Phantom Revenger ซึ่งมันเก่งมากครับ มันเก่ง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 จริงๆเลยนะครับ เอาล่ะมาถึง clan สุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็น clan โกลพาลาดินนะครับ ซึ่งมันเก่งครับเก่ง Liberator แห่งความใฝ่ฝัน อารูมนะครับ2ใบเลย เย่ได้มาดีใจ ก็ Liberator แห่งรุ้งสีขาวเบลันนะครับได้มาอีก2ใบ ต่อไปก็ได้ Liberator ดาวตก กลางนภา กินเนเวีย2ใบ ก็ได้ Liberator แห่งลุ้นสีแดง เบรินอีก 2 ใบ โอ้ ตัวนี้เก่งครับ ได้ Liberator Star Rain Trumpeter อีก 3 ใบเลยนะครับ เป็นแบบ Double R 2 แล้วก็ SP 1 ใบครับ สวยงาม ต่อไปได้ Liberator Holy Sai เอ้ย Holy Shine Dragon เป็น Liberator Holy Shine Dragon นะครับ อ้าว ติดชื่อ Liberator ด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งรู้เนี่ย ซึ่งความสามารถของเขาก็ถือว่าเก่งไม่แพ้ ไอตัวอัลเฟรดเลยเนาะไม่แพ้โมนาแซนทอรี่นะ ซึ่งก็เก่งอะ เอาล่ะ ต่อมาทีเด็ดของเราก็เป็นโมนาแซนทอรี่อัลเฟรดผมได้ 3 ใบนะครับ WR 2 แล้วก็ SP 1 ครับ ซึ่งถือว่าเปิดได้โคตรเยอะกับโกพาดินนะครับ มันจะออกมาทางโกพาดินเยอะมากนะครับ ได้ชาโดว์16 ใบครับ ได้โกก็ 16 ใบนะครับ ลิงโจ๊กเกอร์ได้เท่าไหร่เนาะลิงโจ๊กเกอร์ได้15 ใบครับ เยอะ อ่ะโกพาดินผมขอพูดแค่โฮลี่ชายกับอัลเฟรดเนาะ โฮลี่ชายก็จะมี skill ของเขาเขาบอกว่า ขอโทษครับ เมื่อจบ turn คุณสามารถเลือกเกรด3 clan โกพาดินจาก1ใบจาก soul คุณ และ ride การ์ดใบนั้นถ้าคุณ ride สามารถเลือกการ์ดที่ชื่อ Liberator Holy Child Dragon จาก soul คุณ1ใบนำกลับขึ้นมือคุณ Counter Blast 1ใบเลือก Liberator ในชื่อการ์ดถ้า unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard สามารถเปิดการ์ดใบบนสุดของการ์ดจากนั้นค้นหาไม่เกิน1ใบเปิดดูทั้งหมด แล้วก็ที่เหลือวางไว้กองการ์ดก็คือเปิดมาขอใบบนสุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ขุนนางครับสมมุติก็เมื่อ unit นี้ลงมาเนาะคว่ำหนึ่งเปิดการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ด1ใบอย่างเงี้ยแต่ skill ของโฮลี่ชายเขาคล้ายๆอันลุกอะเนาะแต่ว่าก็ถือว่าเก่งนะครับคนวน break ride ทุก turn อะเก่งไหมล่ะเก่งเนาะก็เก่งอะแต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาจะเล่นโมนาแซนทอรี่มากกว่า เพราะ skill มันเล่นคู่กับบัตเตอร์เบดแล้วก็เป็นตัวของไอจีด้วยนะ ขอเอาเอฟเฟกต์แรกก่อนแล้วกันขุนนางครับเอฟเฟกต์ที่สองก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่สองก็จะเป็นนี่ครับผม Counter Blast 3ใบ Soul Blast 2ใบนำการ์ด rear guard ของคุณที่ถูกล็อกหรือว่าไม่ล็อกก็ได้อะของคุณไปวางไว้บนสุด เปิดดูการ์ด5ใบของคุณจากนั้นค้นหา Liberator ไม่เกิน5ใบนะครับ ไปบนสุดของกองก็คือเปิด5ไปบนสุดของกองอ่ะ จากนั้นเปิดดูทั้งหมดแล้วก็ลง rear guard โดยไม่ซ้ำที่กันนะครับ แล้วนำการ์ดที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดคุณ ความสามารถ
ป๊า
ไว้ใต้กองการ์ดคุณ
ช่วยก่อนนิดนึงได้ไหม
ความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ ซึ่งใช้ได้หลายรอบมันจะโกงเกินไปนะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งใน turn ของคุณเนี่ย unit นี้ได้รับ 1,000 ตามจำนวน rear guard ของคุณ อันนี้ไม่เป็น limit break นะ
ช่วยเก็บแมลงพวกเนี้ยใส่ไว้ในนี้ได้ไหม
ไอ้เนี่ย แต่ว่าเอฟเฟกที่เขา3 soul blast 2อันนั้น limit break 4มาดู limit break 5ครับผม
เดี๋ยวนะแมลงสีเนี่ยยาง
เป็นถ้ามีการชื่อ Buster Blade Liberator ใน
สะโล
เข้าสู่ช่อง rear guard จากกองการ์ด unit นี้บวก10,000บวกขี
ก็ปิด
ซึ่ง unit นี้เป็น auto เอ้ยซึ่ง skill นี้เป็น auto นะ สามารถทำหลายรอบได้ ขออนุญาตใช้ skill แรกอย่างเดียวเลยกันนะ เพราะว่า skill ที่2คงเข้าใจกันนะ skill แรกก็แบบเนี้ย คือขอเตรียม damage ไว้เลยกันนะ
ราคานอนหลับเลย
ไว้เลยกันชั้นนิดหนึ่งนะครับ
นี่ป๊าผมก็ไม่มีเพื่อน
ขอดูอันดับแรกขอดู
มีเพื่อนมานอนด้วย
ก็นี่ครับเอาโหที่ชายมาเลยกันนะ เอา Liberator Monarch ไป ก็สมมติเรามีอย่างนี้ใช่ไหม สมมติเรามีอย่างเงี้ย จริงๆมีหนึ่งใบก็สามารถเปิดมาก็ได้นะ อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย เนี่ยครับ สมมติไม่ถูกล็อกก็คุณก็ เขาสามแล้วก็เปิดมาใหม่ก็ได้นะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ คือจริงๆ ถ้าเขาสามแล้วเปิดใหม่แบบนี้อย่าใช้เลยดีกว่า แล้วถ้าถูกล็อกล่ะ ถามว่าถูกล็อกล็อกอย่างเงี้ย เราสามารถใช้ skill นี้ได้ไหม ปึ๊บ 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 อย่างนี้เลย โอ้ย ระดับโกพาดินแล้ว จะเหลือเหรอได้สิเขาสามเดี๋ยวลืม
ช่วงเอาป๊าไม่นอนทำไมทำไมป๊าไม่นอนทำไม
เติม soul ไว้นะครับ soul blast 2นะครับ เอาออกไป 2 ใบ
เรื่องไม่ฉี่เลยป๊า
ปึ๊บปึ๊บ
ไม่ฉี่ไม่ได้ฉี่นะไม่ชี้เลยอะป๊า
soul blast 2ครับจากนั้น unlock หมดทั้งสนามครับผม ไอ้ก็อย่างเงี้ย คือมัน liberate the lock อ่ะ ก็อย่างเงี้ย ฟึบสูบไปทั้งสนามเลย สูบ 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 ลากมา มาใหม่ครับผม 1 2 3 4 5อย่างเงี้ย ก็เอ้ยอย่างนี้ก่อน จบจบก็ถือว่าโอเค เก่งครับ เก่ง เก่งไหม เก่งมาก เก่ง เก่ง คือเก่งกาจจริงๆ มันเป็นตัวที่เก่งกาจอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งแนะนำให้ทุกคนเล่นครับผมตัวนี้กับโมนาสแซนทอรี่อัลเฟรดของโกพาดิน ถามว่าทำไมเล่นโกพาดินนานจังวะ เอ้ย พูดถึงโกพาดินนานจังก็คือผมเล่นแค่นี้ไง เอาล่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอจบไปด้วยโมนาสแซนทอรี่อัลเฟรดแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณคนที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ